ดูเลขโทรศัพท์มือถือให้สักสองเลขละกันนะคะให้สักสองเลขล้วกันมาใครนะคะที่มีหมายเลขท้ายโทรศัพท์นะคะหมายเลขท้ายโทรศัพท์เป็น1441ฟังดีๆใครที่มีท้ายหมายเลขโทรศัพท์นะคะหนึ่หนึ่งฟังนะคะคนที่มีท้ายอันนี้ดูเลขท้ายให้ก่อนนะคะค่อยๆทย,ย,ยอยนะเลขท้ายที่มี1น4่หนึ่ง คุณนะคะจะเป็นคนที่มีปัญญาละเอียดลึกซึ้งความหมายคืออะไรความหมายก็คือจะมีเป็นคนที่สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดเรื่องของคำพูดดีมีวาทศิลป์นะคะในเรื่องของการใช้คำพูดการจูนจิตการอะไรแบบนี้จะดีมากเป็นคนที่มีไหวพริบดี เพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีเลขที่ลงท้ายด้วย14หรือ41ว่าก็ตามส่วนใหญ่นะคะคนส่วนใหญ่จะเอามาใช้ในเรื่องของอาการเจรจาทนายความการพูดก็คือการไลฟ์หรือว่าการาใช้คำพูดหรือการที่แบบว่าเป็นครูการสอนอะไรอย่างนี้นะคะหรือเกี่ยวกับการขายออนไลน์ที่ใช้ปากแต่ไม่ใช่การขายออนไลน์แบบโพสนะคะอย่างเช่นฉันอยากไลฟ์ขายของแล้วรวย ต้องมีเลข1441เพราะว่าเลข1441ตกตรงนี้เวลาพูดหรือเจรจาหรืออะไรค่ะจะค่อนข้างลื่นปืดลื่นปืดแล้วพูดอะไรออกไปแล้วคนจะเชื่อเพราะคน14สติปัญญาจะดีนะคะในเรื่องของสติปัญญานะ,อ,ะอยากได้อีกสักเลขไหมอีกเลขหนึ่งแล้วกันใกล้กันดี1551นะคะอันนี้เอามาบอกกัน อันนี้นะคะก็เหมือนการปัญญาละเอียดลึกซึ้งคน1551นะคะจริงๆส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นประเภทแบบนักวิชาการหน่อยๆนอยสติปัญญาอะไรก็เป็นเลิศ1 5 5 1งาน่ะคะทำอะไรจะมีตรกกะมีความคิดเยอะรอบคอบละเอียดนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่รักความยุติธรรมมีมสเสน่ห์มีเครดิตดีเอออันนี้ก็ดีเนาะมีเครดิตดีนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะคนที่มี1551คือผู้ใหญ่จะสนับสนุนนะคะจะเป็นเลขที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทําอะไรก็จะสําเร็จราบรืบ่นถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะอันนี้เลข1551เอาหมายเลขโทรศรัพท์ท้ายหมายเลขโทรศรัพท์มาฝากกันนะคะลองเอาไปดูค่ะว่าคุณมีไหมนะคะลงท้ายด้วย1551คู่ค้าหนูมีค่ะแต่อยู่ตรงกลางเลขที่มีพลังอำนาจมากที่สุดคือเลขที่ลงท้ายนะคะ